สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการยอดเชฟไทยทุกวันอาทิตย์ 8 โมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 แห่งนี้นะครับเวลาพบกันก็จะมี 2 เมนูมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับสัปดาห์นี้ผมเตรียมเมนูสุขภาพมันซ่าครับท่านผู้ชมครับเรียกว่ามันแล้วก็ซ่า 2 เมนูนี้คือเทมเปผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับและไปพบกับแขกรับเชิญของเราด้วยครับซึ่งเป็นลูกสาวผมเองครับจะอธิบายเรื่องวิธีการทำเทมเปแล้วก็เรื่องวีแกนนะครับหรือ plant-based เนี่ยนะครับส่วนเมนูที่2ครับก็จะเป็นยำสายบัวส้มซ่ากับกุ้งทอดครับเรียกว่ามีทั้งมันแล้วก็ทั้งซ่าทั้ง2เมนูในสัปดาห์นี้นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับทั้ง2เมนูรอท่านผู้ชมอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้นะครับเราไปพบกับแขกรับเชิญของเราเลยนะครับที่จะมาอธิบายเรื่องเทมเปเป็นยังไงวิธีการทำแบบไหนนะครับตามไปเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับมาที่ครัวที่บ้านผมเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เรามีนัดกันที่จะพบกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราครับลูกสาวผมเองครับ
สวัสดีค่ะ
น้องปูเป้สวัสดีวันนี้มาเล่าอะไรให้ท่านผู้ชมฟังบ้าง
สวัสดีค่ะป๊าป๊า วันนี้มาไขข้อข้องใจ
ไขข้อข้องใจรู้สึกงั้นก็จะคือมีคนถามมาแล้วสิ
คนถามกันทั่วโลกเลยค่ะ อันนี้จริงๆ
<laughs> ถามทั่วโลก
ว่าเกี่ยวกับวีแกนเนี่ยว่าเราจะได้โปรตีนจากที่ไหน โปรตีนถ้ากินผักอย่างเดียวเนี่ยขาดโปรตีนไหม
มองไม่ มองไม่เห็นโปรตีนเลย
อันนี้ ใช่มองไม่เห็นโปรตีนเลย
โอเค
ต้องเล่าก่อนว่า โปรตีนคือกรดอะมิโนป๊าป๊าเคยได้ยินไหมคะกรดอะมิโน
อะมิโนใช่
เป็นส่วนประกอบของโปรตีน
โอเค
อ่ะฮะส่วนประกอบของโปรตีนหรือกรดอะมิโนเนี่ยพบได้ในพืช ทุกชนิด สัตว์ ไม่สามารถที่จะผลิตกรดอะมิโนที่สำคัญได้ครบได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะสัตว์ทุกชนิด
ก็ต้องอาศัยพืช
เราต้องใส่อาศัยพืชก็คือเราตอนนี้เนี่ยคนที่ทานเนื้อสัตว์เนี่ยเราอาศัยให้สัตว์น่ะทานพืช
พืช
เพื่อที่เราจะได้หวังโปรตีนที่
จากพืช
จากตัวสัตว์
กองมาในสัตว์มาถึงคน
ที่เขาก่อ ใช่เหมือนสัตว์สะสมกรดอะมิโนให้เรา
เป็นเนื้อเป็นโปรตีน
เป็นเนื้อใช่แล้วก็เราก็ทานโปรตีน
โอเค เอาโอ้
ชนิดนั้นไป การทานโปรตีนหรือกรดอะมิโนจากพืชเนี่ย
อืม
ด้วยความที่เรา สนับสนุนให้ทานหลากหลาย
อืม
เพราะฉะนั้นกรดอะมิโนที่สำคัญที่เราจะได้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้ความหลากหลายมากกว่าการที่เร
ครบกว่า
าทานจากเนื้อสัตว์
ประเภทเดียวเพราะว่ากรดอะมิโนที่เป็นตัวประกอบของโปรตีนอยู่ในพืชทั้งหมดอยู่แล้วพอเรากินพืชหลายๆชนิดก็หมายความว่าเราก็
เพียงไม่กี่อย่าง ใช่ค่ะ เราได้กรดอะมิโนที่สำคัญ
กรดอะมิโนที่เป็นตัวประกอบทำให้เกิดโปรตีนนั่นแหละ
ใช่
ที่อยู่ในร่างกายเราโอเคเข้าใจตรงกันไหมครับท่านผู้ชมครับเอาถ้าไม่เข้าใจก็ไปดูที่คินาไคคูซีนเขานี่
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแต่วันนี้มีอะไร
วันนี้เราก็เลย มี กรดอะมิโนสำคัญหลายๆอย่างมานำเสนอให้
อ่ะ
ท่านผู้ชมได้
ได้ดูกันเนาะ
รู้ได้ดูกัน ก็คือเมนูวันนี้นะคะ จะมีพระเอกก็คือเทมเปของเรา
เทมเป้
เทมเป
ทำเองเปล่าลูกทำเองใช่ไหม
อันนี้หนูทำเอง
อธิบายหน่อย
ที่บ้านทำเองค่ะ
อืม
ต้องบอกว่าเป็นเมนูเทมเปผัด
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
เม็ดมะม่วงหิมพานต์เพื่อให้
โอเค ให้มันครบให้มันครบอะมิโนครบ
เน้นกรดอะมิโน ที่หลากหลาย
อืม
ก็คือเทมเปเนี่ยก็เป็นการแปรรูปของถั่วเหลือง
ถั่ว
จริงๆแล้วเขาเริ่มมาจากถั่วเหลือง แต่ตอนนี้เราสามารถใช้ถั่วได้หลากหลายคือจะใช้ถั่วประเภทไหนก็ได้
หลากหลายถั่ว
แต่ว่าเน้นที่เปลือกเขาเนี่ยถ้ายิ่งเปลือกหนา การที่เราเพาะเชื้อเขาจะช้ากว่า
อืมถั่วเปลือกบาง
ถั่วที่เปลือกบางเทมเปทำยังไง
อ้าวเลย
ก่อนอื่นเราต้องมีเชื้อกล้าเทมเปก่อน ซึ่งเราหาซื้อได้ทางอินเทอร์เน็ต
อาจจะได้ กล้าสดไหมหรือกล้าแห้ง
เป็นกล้าเป็นผงค่ะ
เป็นผงแห้ง
เป็นผงแห้ง
โอเค
เราก็ใช้ถั่วที่เลือกมานะคะ ของเป้เป็นถั่วสี่สี ถั่วเหลือง
อืม
ถั่วขาว ถั่วขาวใช้ white bean
ไวบีนใช่
ถั่วขาว แล้วก็ถั่วดำถั่วแดง
เหลืองดำแดงขาวใช่ไหมอยู่ในนี้หมดเลย
ใช่ ใช่อย่างนี้สี่
และไอ้ขาวสุดมันก็คือเชื้อของเขา
ขาวสุดคือเชื้อเทมเปค่ะ
เทมเพของเขาอืม
เชื้อกล้าเทมเป เราทำอย่างนี้ค่ะ เราเอาถั่วนะคะ แยกชนิดแช่น้ำข้ามคืนอย่างน้อย8ชั่วโมงให้เขาอิ่มน้ำ
อ่า
เสร็จแล้วเราก็เอามาทำให้สุกโดยการต้ม
ต้มถั่วให้สุก
ถั่วให้สุกเราจะไม่ให้เขา
เนอะ
เราจะไม่ต้มจนเขาเละ
อืม
ถ้าใครชอบที่มีนุ่มๆหน่อยก็ได้ ก็ต้มให้นานหน่อย
ก็ได้
เสร็จแล้วเราก็เอามาผัดในความร้อนให้
ร้อนมากๆเลยเหรอ
ก็ร้อนไฟกลางอะค่ะคือให้น้ำเขาระเหย
ไฟกลาง
เสร็จแล้วตัวสำคัญคือใส่น้ำส้มสายชูเป็นเชื้อให้เขานิดนึง
อันเปรี้ยวเหรอ
ให้เขาเพราะตัวเทมเปเนี่ยเขาชอบกดเจอทิปมาว่าต้องใส่น้ำส้มสายชูเป็นน้ำเชื้อเหมือน
แล้วก็จะได้โตเร็ว
ให้เขานิดนึง แล้วก็โรยผงเนี่ย
แล้วอืม
อย่างถั่วหนูประมาณ7ขีด
อืม
ที่สุกแล้วนะคะ
อืม
โรยน้ำส้มสายชูประมาณช้อนหนึ่ง เพื่อให้เขาเข้าไป
อ๋อ
แล้วก็เทมเปเนี่ยก้าเทมเปประมาณ2ช้อนชาเอง
อ่า แล้วนี่กินดิบได้ไหม
ใช่ กินดิบได้ค่ะ
อืม
ทานได้เลย แล้วเราก็ใส่ถุงพลาสติกนะคะ เจาะรูเพื่อให้อากาศเขาถ่ายเทได้
อืมให้เขาถ่ายเท เขามีชีวิตเนี่ย
แล้วก็ใช่ แล้วก็เป้ไว้ข้างนอก1-2 วันค่ะ
จริงแล้วถั่วมันก็ไม่ใช่ถั่วดิบนะ
ไม่ใช่ถั่วดิบ
ถั่วมันก็สุกแล้วแต่ถั่วถูกแปรรูปด้วยเชื้อกล้าของเขา
ใช่ ถูกแปรรูป ใช่ แต่จริงๆเนี่ยมันตอบโจทย์สำหรับคนที่ทานถั่วแล้วรู้สึกว่าท้องอืด
อืม อืม
เราไม่ย่อยถั่วดี
อืม ครับ
อันนี้ก็คือเหมือนเราผ่านเชื้อตัวเชื้อที่เขาช่วยย่อยในระดับหนึ่งแล้ว
โอ
ทำให้เราได้ร่างกายเราสามารถที่จะดูดซับแล้วก็เอาสารแร่ธาตุต่างๆ
้ ของถั่วเนี่ย
phytochemical ต่างๆ
อืม
เข้าไปใช้ได้ดี แล้วก็ที่สำคัญจุลินทรีย์ดีอยู่แล้ว
อ้าว
แล้วก็เข้าไปให้อาหารจุลินทรีย์ดีในตัวเราอีกเพิ่มจุลินทรีย์เข้าไป
อืม โอ้ งั้นมันก็ดีหมดแล้วนะเอาละ
ดีมากค่ะดีมาก
แล้วเชื้อขาวๆนี่มันคืออะไรลูก
เชื้อขาวๆนี่คือเชื้อราดีค่ะ
อืม
ที่เป็นเชื้อกล้าของเทมเปก็คือเชื้อราดีเนี่ยเป็นโปรไบโอติกที่เราพูดถึง
อืม
ก็คือเขาจะโตด้วยพรีไบโอติกคือเนื้อถั่วพวกนี้
เนื้อถั่วเป็นอาหารของเขาอ่าโอเค
ใช่เป็นอาหารของเขาเขาก็เลยเกิดการเป็นเชื้อราคือเป็นตัวเขาคือไม่ต้องกลัวเป็นประโยชน์ต่อร่างกายและลำไส้ของเรามากค่ะ
อันนั้นไม่ต้องกลัวสีขาวๆอย่างนี้เป็นประโยชน์ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำเทมเปผัด เม็ดมะม่วงหิมพานต์โอเคสักครู่ครับ เอาละครับมาอยู่ในครัวแล้วใช่ไหมลูกเรามีเทมเปะนี่อะไรนี่ทำซอสอันนี้
ค่ะ ใช่หนูจะเริ่มหมักเทมเป
หั่นใช่ไหม
เราก็จะหั่น
นี่อย่างนี้พอไหม
ได้ค่ะอย่างนั้นได้เลยแล้วก็เดี๋ยวหนูจะ
นะ
ระหว่างป๊าป๊าหั่นรอนะคะหนูจะทำน้ำหมักคือน้ำหมักง่ายๆเราก็จะใช้ซีอิ๊วน้ำตาลทรายน้ำหมักตัว
น้ำหมักอะไรอะลูก อ๋อทำผสมหมัก
ใช่ผสม
ให้มีรสชาติ
ใช่ค่ะ
โอเคเอาไปปรุงรสเอานี่ป้าหั่นให้แล้ว
หนูใส่
อะไรบ้างใส่อะไรบ้างนะซีอิ๊วขาว
ในนี้ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ
โอเค
ใส่สัก2ช้อนโต๊ะก่อน
เก็บกินไปด้วย
น้ำเปล่าน่าจะเท่าๆกัน
อะไรนะน้ำเปล่า
น้ำเปล่าค่ะ
น้ำเปล่าเนาะซีอิ๊วขาวน้ำเปล่า
ค่ะแล้วก็น้ำตาลน่าจะช้อนชาเอาเทียมสับแค่หัวเดียวก็พอค่ะ ก็ใส่เข้าไป
กระเทียมแล้วก็อะไรต่อ
แล้วก็เดี๋ยว
แล้วก็หมักเทมเปไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูก็จะหมักแล้วเราก็จะจี่เลยคือจะเรียกว่าหมักก็ไม่เชิงเพราะเราแค่ชุบเขาปรุงรสเขา
ปรุงรสปรุงรสปรุงรสนะปรุงรสเขาหน่อย
แล้วก็จี่เลยค่ะ
ให้หอมๆหน่อยนะเอา
ค่ะขอบคุณค่ะ เราก็หยิบเทมเปใส่ไปเลยแล้วตอนนี้ป๊าป๊าก็
ให้ป้าทำอะไร
ทำ ใช่ค่ะทำ <laughs> เต๋าหั่นหอม
<laughs> โอเคเอาไป
เต๋าแล้วก็พริก3 สีนะคะ
อันนี้เต๋าเหรอ
เต๋าไหมคะ
เต๋า
เต๋าได้ค่ะ
เอาต้องถามเจ้าของสูตรเต๋าหรือเปล่าทำได้เต๋าไม่เต๋าอ่ะ เดี๋ยวป้าทำผักให้ อันนี้
แล้วก็ จะให้ป๊าทำซอสให้ด้วยเป็นสูตรป๊าเรามาขโมยสูตรป๊าทำซอส
ใช่ เอานี่
ซอสเม็ดมะม่วงกัน นี่เราก็คลุกเบาๆนะคะแค่นี้
ให้มันทั่วๆกันใช่ไหม
ใช่ให้เหมือนตัวเชื้อราเขาอมซอสนิดหน่อย
มันสำลักซอสไหมนั่นน่ะ
<laughs> จุลินทรีย์หนูสำลักซอสนี่เหรอ
อ้าวมัน มีชีวิต มันมีชีวิตไง
ก็
มันมีชีวิตไง
อาจจะนิดหน่อยนิดหน่อย เราก็จะใส่น้ำมันในกระทะนิดหน่อยค่ะ
โอเค
ค่ะ
แล้ว
เป้ก็จะลง
พัด
จริงๆเพราะว่าด้วยความที่เขาสุกอยู่แล้วอ่ะ เราก็คือเหมือนกับว่า caramelize เขาให้เขามีรสชาติที่ เกียมซอสนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีเสน่ห์อีกแบบหนึ่ง
กลิ่น
กลิ่นเขาใช่รสสัมผัสเขาจะ
รสของเขาใช่ไหม ไม่เหมือนเดิมจะหอมกว่านะ
ไม่เหมือนเดิมใช่
นี่ตอนนี้เราได้แล้ว หอมใหญ่พริกสามสีต้นหอมแล้วก็เม็ดมะม่วงเป้ก็ทำไปฟ้าทำซอสให้ฟ้าก็จะใส่น้ำมันหน่อยนะ ใช้ olive oil นี่แหละ
ค่ะ จริงๆเราก็ไม่เชิงว่าให้เขาสุกไปถึงข้างในนะคะเพราะว่าคุณประโยชน์ของตัวจุลินทรีย์เขาที่ยังสดอยู่อ่ะ มันก็จะยังทำ
โอ้เหลืองอย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ
ฟ้าใส่นี้2ช้อนนะซีอิ๊วขาว1ช้อนครึ่งไม่นะไม่นะเอาเหลืองๆอย่างเดียวนะ
ไม่นี่
<laughs>
ไว้นานไปหน่อยนะฝั่งนั้นอะ
สองช้อนสองช้อน
ได้กลิ่นเลยไหม
ใช่
เตาไหม้อ่ะ
เกลือนิดนึง โอเค หอมดีหอมดี น้ำมะขาม2ช้อนซีอิ๊วช้อนครึ่งน้ำตาล2ช้อน น้ำตาลปี๊บเนาะแล้วก็ เกลือไปหยิบมือผสมกันไฟอ่อนๆ
กระทะหนูไหม้แล้ว
พอแล้วสิ พอแล้วพอแล้ว
ปิดไฟนะคะ
ปิดแล้วปิดให้แล้วปั๊บปิดให้แล้ว
นี่ค่ะเราขึ้นมาเบาๆแบบนี้
เอาล่ะผมใส่น้ำส้มสายชูไปนิดนึงนะครับ เพิ่มความเปรี้ยวแบบเบาๆลงไปหน่อยเพราะว่าเปรี้ยวมะขามมันจะหนัก
โอ้โหมาขโมยสูตรป๊า
ๆชิมหน่อยเอาไอ้นั้นมาชิมช้อนอยากให้ชิม
คะ ช้อน นี่ค่ะ
ชิมเลยลูกแปลว่าโอเคแล้ว
เสียง
น่ามา
อร่อยอร่อย
ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะผัดง่ายแล้วเนี่ย
มาอยู่ในนี้
น้ำมันนิดหน่อยไม่ต้องร้อนมากเราใส่หอมใหญ่เลย หอมใหญ่ต้องสุก
พูดถึงสูตรนี้เราไม่ได้ใช้กระเทียมใช่ไหมคะมันเราไม่ได้ขึ้นด้วยกระเทียม
ใช่ เป้ต้องเอาน้ำให้ปลานิดหนึ่ง จริงๆมันมีแต่น้ำมันไม่ได้อ๋อนี่มีแล้วโอเค ได้ผัดหอมแล้วใส่น้ำนิดนึงเพื่อทำให้เขาสุก
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาเบิร์นเหรอคะ
ใช่ โอเคสุกแล้วเราก็ใส่พริก สามสีลงไป อย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติว่าหอมใหญ่สุกแล้วเนี่ยพริกสามสีเขาก็กินแบบกรุบกรอบได้
อืม
เราก็ไม่จำเป็นให้เขาสุกซะหมดแบบนุ่มไปเลย
ค่ะ
เอาละทีนี้ สุกแล้วใส่เม็ดมะม่วง
ใส่เม็ดมะม่วง
ข้อสำคัญคือ ผัดให้เขา ร้อนสุกไปทั่วๆแบบนี้
อืม
นี่เลยซอส
ใส่ซอสเข้าไป
ใส่ซอส
เขาใส่พริกนะคะ
พริกโรยข้างบน
อ๋อพริกโรยบน
โอเค
สีสวย
พอซอสเดือดทุกอย่าง กลมกล่อมดีแล้วเราก็มาใส่เทมเปของเรา
นี่ โอ้โห
เสร็จแล้วก็พริก ที่อยากจะเพิ่มความเผ็ด นี่เลยนี่เลยเอาถือเลยของเราเอง
เอ๊ะทำหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> หนูทำเทมเปนะ <laughs> เทมเปผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ
นี่สีสันสวยทีเดียวเลยแล้ววิธีก็ง่ายๆด้วยเดี๋ยวมาชิมกันครับ สูตรเนี้ยน่าจะเป็นสูตรที่ เหมือนผัดออกเปรี้ยวหวานหน่อยแต่ว่ารสชาติของเขาเอาก่อนเลยว่ามันก็จะเป็นเค็มเปรี้ยวหวานนะ
เกิดขึ้นด้วย ใช่ค่ะ
แบบนั้นแต่ว่ามันมาจากน้ำมะขามนะน้ำมะขามน้ำตาลปี๊บเนี่ยแหละครับแล้วก็ซีอิ๊วเกลือซึ่งอันนี้จะไม่มีเนื้อสัตว์เลยอยู่แล้วก็ได้ความกรอบของผักต่างๆได้
น้ำมะขามค่ะ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์เนาะหอม
ใช่ค่ะ
อร่อยแล้วก็เรียกว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็ทุกคนถ้าใครไม่ชอบวีแกนเนี่ยลองชิมอันนี้ก่อน
อาจจะเป็น option ที่ดีกว่าเต้าหู้ที่ทุกคนอาจจะคิดว่าพอทานวีแกนมีแต่เต้าหู้
ต้องมีเต้าหู้
ใช่อันนี้ก็จะเปลี่ยนรสชาติเราไป
โอเค ได้อันนี้ก็เป็นหนึ่งเมนูนะครับท่านผู้ชมครับกับแขกรับเชิญของเราทุกๆเดือนก็จะมาเจอกับลูกสาวผมเนี่ยครับปูเป้มาเล่าเรื่องวีแกนให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันแล้วก็เป้ก็มี อินสตาแกรมใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็น Instagram และ Facebook นะคะคีนาคายคุซีนเดี๋ยวจะติดลิงก์ไว้ด้านล่าง
นะต้องบอกให้หน่อย นะครับแล้วก็ใครสนใจเยอะก็ลองเข้าไปถามดูว่าเหตุผลที่ควรจะกินเป็นยังไงกินแล้วจะได้อะไรนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องจุลินทรีย์สำคัญ
และเป้ก็เพิ่งเรียนจบมาด้วย
ใช่ค่ะ
นะเกี่ยวกับเรื่องวีแกนโอเควันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะป๊าขอบคุณค่ะ
ลูกสาว ยินดีแล้วก็ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับ1เดือน1สูตรนะครับมาพบกันกับเมนูวีแกนแบบนี้ท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวมีอีก1สูตรแล้วก็พักสักครู่ครับพบกันครับ